หวัดดีค่ะพวกเธอวันนี้ฉันทำกระท้อนนะคะ ไปทำที่น้ำตกนะจ้าเธอจ๋าอืมทำกระท้อนตำกระท้อนวันนี้อยากกินไปอยู่นังที่ร่มเธออากาศก็ไม่ร้อนอันนี้ก็ปอกอ่าลูกกระท้อนนะเธอหน้าเออที่ทำเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนไปแลกคลิปเต็มใน YouTube นะจ้าเธอจ๋าตอนนี้ใส่ไม้ปีรมพรใส่ไม้ชะมอนไปลงเข้าไปแล้วนะคะความเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือเข้าไปแล้วใส่ กระท้อนเข้าไปกันนะคะ แล้วก็ตำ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 เนี่ยชัดโอ้ อันนี้ก็ใส่ผงนัวเข้าไปถือเพราะว่าปลามาที่น้ำตกผ้าอะไรได้ไม่ครบต้องดัดแปลงนะคะ อย่าลืมไปติดตามในช่องอาหารบ้านใต้นะจ้าเธอจ๋ามีคลิป สนุกสนุก บรรยากาศดีๆจะพร้อมกับกินตำกระท้อนนะคะสวบอร่อยดี very good.